สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องพลร่าชาแนลนะคะ ช่อง 1 ช่อง 2 และช่อง 3 แล้วก็ Facebook พลล่าเที่ยงแท้นะคะ TikTok สู้ๆนะเที่ยงแท้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้มารายงานตัวค่ะ วันนี้เป็นวันศุกร์เนาะ เห็นไหม <laughs> วันนี้เป็นวันศุกร์ ศุกร์ที่ 18 ศุกร์ทั้งวัน ชอบพูดผิดว่ามันเดี๋ยววันศุกร์เดี๋ยววันเสาร์ ก่อนจะพูดต้องมีสติก่อนให้พูด ไม่งั้นก็ โดนเพื่อนแซว เดี๋ยวบอกพศผิด เดี๋ยวบอกวันที่ผิด เดี๋ยวบอกวันผิด บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ เป็นเพื่อนไม่ได้ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าเพื่อนเต็มแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ <laughs> ว่าจะถ่ายรูป เมนูวันนี้ผัดพริกหยวกหมูค่ะ แกงพริก แกงกะทิพริกแกง ไก่ มะเขือค่ะ สวัสดีค่ะ เมนูอาหาร เช้าวัน ศุกร์ที่ 18 นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มะม่วงยักษ์ ลูกโตโต ใหญ่กว่าหน้าอีก ลูกใหญ่มากเลย มะม่วงยักษ์ ลูกโตโต มีลูกที่สอง ลูกที่สอง อันนี้ลูกเล็ก อันนี้มะม่วงอะไรเอ่ย ลูกที่สี่ของฝากจากสระแก้วจ้า ขอบคุณน้องสาวนะคะ ที่เอามะม่วงยักษ์มาฝาก เพราะที่บ้านเขาปลูกเป็นสวนเลย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาดูมะม่วงยักษ์กัน ลูกใหญ่มาก ของจริงลูกใหญ่มาก อันนี้สองลูกนะคะ มะม่วงของฝากจากสระแก้วจ้า ลูกใหญ่ๆ ลูกโตๆ ใหญ่มาก ใหญ่กว่าฝ่ามือ มีเท่าฝ่ามือ มะม่วงยักษ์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 